ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam ตอนนี้คุณนกมาถึง โรงแรม กรีนสปาร์คนะคะ ได้ จะเข้ามาจองห้องนะคะ โรงแรมค่อนข้างที่จะโอเคแล้วใช้ได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นั่งอยู่ในโรงแรมนะคะยังไม่สามารถที่จะจองห้องพักได้ต้องรอถึงบ่ายสองนี่คือกฎ ระเบียบของโรงแรมโรงแรมในแต่ละแห่งจะไม่ เหมือนกันนะคะ วันนี้ตั้งใจจะมา พักอยู่ที่โรงแรมกิสปาร์คเพราะว่าจะมากิน เลี้ยงรุ่นนะคะเลี้ยงรุ่นพบปะสังสรรค์เพื่อนๆนะคะ มีการนัดพบเจอกันที่ห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารห้องห้องห้องหนึ่งนะคะซึ่งเป็น ห้องอาหารที่เพื่อนบอกว่าค่อนข้างที่จะโออาใช้ได้นะคะบรรยากาศดีร่มรื่น ก็นับว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่า แอดมินนกตั้งใจ บินมาจากประเทศสวีเดนนะคะเพื่อมามาในงาน วันร้อยวันทำบุญของน้องสาวนะคะทำบุญร้อยวันของน้องสาวแล้วก็ มาได้มีโอกาสพบปะเพื่อนฝูงอีกครั้งหนึ่ง มากินและเลี้ยงรุ่นกันนะคะ อย่างคุณนกยังไม่ทราบเลยนะคะว่าเพื่อนจะมา กันกี่คนนะแต่ตอนนี้ก็มานั่งรอนะคะก่อนที่เพื่อนจะมาสมทบนะคะ เพื่อน เพื่อนรักกันสมัยเรียนนะคะเพื่อนผู้หญิงนะคะ ก็จะเดินทางมาจากอำเภอแม่สอด มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายสามนะคุณนกก็เลยจะมาจองห้องพักก่อนนะคะ ห้องที่นี่นะครับถ้าเป็นห้องพักคู่ ราคาสี่ร้อยห้าสิบนะคะถ้าเป็นห้องพักเตียงเดี่ยวนะคะก็คิดจำนวนห้าร้อยบาทนะคะเป็นห้องแอร์นะคะซึ่งเป็นราคากันเองคุณนกดูแล้วมันก็โอเคนะ โรงแรมมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดี แต่ มันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะจริงๆแล้วแสงแดดข้างนอกตอนนี้ กำกำแพงเพชรแสงแดดไม่ เจิดจ้าเท่าไหร่แต่ว่า อากาศค่อนข้างอบอ้าวเลยนะคะ ลูกชายบินมาจากกรุงเทพเมื่อวานนะคะลงที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เหมารถแท็กซี่มาแปดร้อยบาทถึงตำบลคลองไกลลูกชายบอกโอ้โห พอลงรถเท่านั้นแหละมีความรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวตอนนี้กำแพงเพชรนี่เป็นเมืองที่ ร้อนอบอ้าวจริงๆนะคะโอเคเนาะ ก็มาบอกเล่าเก้าสิบกันกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปเช็ค อินนะคะเข้าห้องพักแล้วคุณนกก็จะพักผ่อนนะคะรู้สึกตอนนี้รู้สึกกระหายน้ำมากๆเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนอบอ้าวมันร้อนผิดปกติอะค่ะเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆก่อนกันแล้วกันก่อนที่จะขึ้นห้องพักนะคะโอเคนะคะแล้วเจอกันอีกครั้งค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะรอบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะคะ โอเค โรงแรมใช้ได้นะคะ กรีนพลาสนะคะ ค่ะ ก็ได้สอบถามพนักงานนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบนาทีนะคะ คุณนกนะคะ แอดมินนกจะต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันเช็คอิน บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนแรกก็บอกว่าบ่ายสอง อ่ะก็ต้องรอกันต่อไป เนาะ โอเค ระหว่างที่รอนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดคุยกันเนาะ พูดคุยกันถึงจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองกล้วยไข่นะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็น จังหวัดที่ทำไร่อ้อยนะคะ แล้วก็เขต เขตตำบลคลองพิไกร เขตที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ได้พักอาศัยนะคะ ได้อยู่อาศัย คือจะทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่อ้อย ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนไร่กล้วยนะคะ ก็จะมีจำนวนน้อย อืม เนาะ มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็จะมีเรื่องเล่าสู่กันฟังต่อไปนั่นก็คือ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่จะมีโอกาส อากาศร้อน ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ได้ทำบุญครบรอบหนึ่งวัน ร้อยวันของน้องสาวนะคะ ก็ร้อนมากๆ ผิวของคุณนกนี่ก็จะแพ้หมดเลยนะคะ เป็นผื่นไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย จังหวัดกำแพงเพชรนี่ พูดก็พูดเนาะ มันเป็นจังหวัดที่ร้อนจริงๆ ก็คงจะต้องทนนะคะ ทนจนถึงวัน วันสุดท้ายที่จะบินกลับสวีเดนนะคะ ตอนนี้ยอมรับว่าคิดถึงประเทศสวีเดนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้อาศัยอยู่ประเทศสวีเดนมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ ก็จะชิน จะชินต่ออากาศที่ค่อนข้างเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศที่สบายสบาย พอมาเจอบรรยากาศแบบนี้แล้วมัน มันต้องยอมรับว่ามัน มันทรมานเนาะ ถึงอยากจะต้องการจะเช็คอินเข้าไปนั่งอยู่ในห้องแอร์ ไปรับ อากาศเย็นๆลมเย็นๆเนาะอืม แต่ก็ต้องทนต่อไปเพราะกฎระเบียบของเขานี่ จะต้องเช็คอินนะคะ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะ คุณนกก็ต้องนั่งรอกันละ อ๋อ ตอนนี้ก็ได้บรรยากาศ ได้พัดลมนะคะ ก็ค่อยยังชั่ว พอเจอพัดลมเย็นๆนะคะก็อยากจะหลับ รู้สึกว่าจะเพลียนะคะ เพลีย เพลียอากาศนะคะอากาศมันร้อนอบอ้าวมากๆ เพื่อนนะ อยากจะถอดเสื้อเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ